สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำตำมะละกอที่บ้านนาเอกันนะครับ
ใช่ครับ คือเหี้ยเลย นี่นี่ ไม่ต้องมีกูแม่ตัดคลิปด้วยกูลงนี่แหละ ไฟไม่มีครับผมเติมไฟให้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
<laughs> นี่นะครับ ใครมาวะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ได้กี่โคกครับ
อันนี้น่าจะได้ประมาณสักสองหกอ่ะเยอะ
อืม ล้างไหมครับ
<laughs> ล่างอยู่เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยไลฟ์สดเหรอ
ครับผม
เฮ้ย มีคนดูยัง
จักไม่รู้
นี่นะครับ
เอ้ยถ่ายท
ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดเฮ้ยมีคนเข้ามาดูละ
อะไรสด สวัสดีครับ
ใครวะ
เฮ้ยทำไม สาว โหดแท้
อ๋อแฟนมึงเหรอ
เออ
เฮ้ย
เอ็กโฟ เอ็กโฟ
เอ็กโฟ เอ็กโฟ
ทำส้มตำกินครับ
นี่นะครับ
ไม่มีตังค์ซื้อของกินแล้วตอนนี้ทำทำอินเอง
โอ้ยเชี่ยโคตรมืดโคตรมืดเลย มืดชิบหาย
ส้มตำยายเพืองไม่ง่ายดีไม่ต้องซับเลย
เนี่ย
ยายเพืองอะไรละยายวินนี่แหละทำ โอ้โหยางเต็มเลยว่ะพี่
ก็บอกให้ล้าง
ก็เดี๋ยว
ไม่แต่ปลาเช็คขอยไปล้างกันแหละ
อืม เฮ้ยโดนมือ
มึงไม่ปลาข้างล่างอ่ะ
อืม
ก็แทนที่จะปลาข้างล่างกินไม่ต้องเก็บ
มาเถอะ
มีดมีดเลื่อนอะไรนะ
เขามือกูอีกบุ๊บ
เนี่ยเฮ้ยคนดูจะคนเลีย
เขาเข้ามาดูแค่ตอนแรกเลยเขาก็ออก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหม
นี่ครับ
เฮ้ยสนใจตำยายเพืองไหมแบบไม่ต้องซับอ่ะ
อันอันนี้ปลาร้าอะไรครับเฮ้ยพริกสด
แล้วล่ะ มะเขือเทศ
ๆข้าวเหนียวที่ครับ
ได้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  ต้องกินเองพอ
นี่ แม่ แม่คูณนะครับน้ำปลาร้าแม่คูณ
ขอหวานเจี๊ยบ
ใครวะ อีกฟูอะ
มาเด้อคิวบานอี บานอีเราจบ วิน ฮะ วินอะไรใน TikTok ใน TikTok ไลน์ของเอฟ ไลน์นี่เหลือจะได้ได้ตังค์ ไลน์ของเอฟอัน TikTok อะที่เราไลน์วันนั้นอะ เหลืออะไรอันนี้ละ
อืม
คนติดตามไม่ถึงพันเลย
อุ้ยเหี้ยกองตกสัตว์คุยมันแม่ด่าอีกเนี่ย
เอ๊ะ แต่มันมีอย่างอย่างคมอะทำเขามือกูนะ
เฉยพังเปล่าวะ
สุด
ทำกล่องตก
ส้มตำแล้วเนี่ย
ใครดูเนี่ย เฮ้ยพี่หมู
คุยคนดูดู
กูไม่รู้จักคนเนี่ยคนนี้คือใครอ่ะ
ฮะ แล้วก็ไอ้ที่อยู่ตรงนั้นน่ะปลายไง
อ๋อเหรอ
เอออยู่มากาโฟอะ
อ๋อแล้วคนนี้ล่ะ
เนี่ย คนนี้ไม่รู้จักจะใคร
<laughs> คนนี้ล่ะ
เนี่ย ไม่รู้จักคือกัน
<laughs> อ่า
ไม่ดูมีใครดูเนี่ย
มีอยู่มีกี่คน
ในยี่อ่านยี่ดู
เฮ็ดอย่างกินนอ
ใครพูด
กินส้มตำครับ
ใครพูด
คนชื่อปายอ่ะ
เลี้ยงควายเลย
เออกินส้มตำครับตำแซ่บแน่นอนครับ
อ่า ตำแซ่บบ่แซ่บครับ
มันคน มันคนตำแหละ
เนี่ย
เออ
อืม
เขาไม่กินเลยมาหากินเขาทางทำกับเขาวกินด้วย
ปุ๊บปุ๊บ
ยุไปทำกับเขารอนะยุด้วยนี่รอยุคนเดียวเลย
เออ
ถ้าเป็นมีดปอกนี่
สามนาทีเลยปะอัดแป๊บเดียว นี่นะครับเดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์
เหตุเกิดจากอะไรครับ
วัตถุดิบ น้ำปลาร้านะครับอันนี้อะไรวะ ตาลปี๊บ
เฮ้ยหน้าบ้านเอมีมีก๊อกน้ำล้างเปล่าวะ
แล้วก็กาเรสนะครับกาเรสกระเทียม
คนกินตายคนคลายร้อนครับ
เออะไรนะเหตุเกิดจากเอบ้านมีอะไรกิน
<laughs> เออเฮียเกิดจากเอ๊ะไม่มีอะไรกินนะ
บ้านนี้มีอะไรกิน
นี่ครับผงวิเศษนะครับ
ไปด่า
มาครับกลับมาแล้วนะครับหลังจากเมมเต็มนะครับเมื่อกี้ไล่ลบอยู่นะครับ
นะทำไม ตอบไม่ได้เฉยๆปาก
นะครับ เอาใครปิดแฟลชอ่ะ
กูนี่แหละปิด
อืม
กล่องมันมันมือ <laughs> มันอยู่ไหนเหี้ย
ทำน้ำกินแจงแจง
มึงเอาแป๊บทำไม
ไม่มัน
ไม่เนี่ยก็
ค่าแสงมันไม่เท่ากัน
ก็ในกล่องมันนั่นนี่ไงมันมืดไอ้เหี้ย
ค่าแสงไม่เท่ากัน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไม่อยากหิวแสงกินส้มตำครับ โอ้หนังซ้ำมะละกอขนาดนี้
นี่
ทำอะไร
ซับไปคือคือพูดดาวอะ
ไหนเหี้ยอีไปไหนวะ
อะไรนี่สับไปแล้วน้ำลายกระเด็นไหมครับ
โอ้โห
ใครดูอยู่วะ
ดูมีใครเนี่ย
ใครเนี่ยคนเนี่ย
ไอ้เบส
ซับแบบยายเพิงอ่ะยาย
อ๋อไอเบส ไอเบสแล้วก็ใคร
ฮะ
เพิงเป็นลูกเต๋าลูกเต๋า
ไม่รู้
มึงกินได้ไหม
ฮะ
มึงกินได้ไหม
สายตา
มันคือหมายถึงอะไรกินได้ไหม
ถ้าแบบซับไม่ได้เป็นเส้นดีๆอ่ะ
โอ้โหกินยากขนาดนั้นเลยนะครับ
เออ
ไหนลองซับแบบเป็นลูกเต๋าดูมันยายเพิงอ่ะ
อืม
รวมรวมมิกเซอร์มิกเซอร์
เลยมิกเซอร์
ไอวินแล้วมึงก็ซอยแบบเป็นแผ่นอะแบบตำรวมพระบางอะเคยกินไหม
โอเค
คือไอ้วะนะ
นี่ เคยดับเคยเห็นเขาดูอยู่
ปีนี้กูยังแนะนำ เออเขาเรียกเครื่องปรุงยังไม่ครบเลยแมงเมมเต็มก่อนเนี่ย นี่นะครับ
ไม่ใช่ปลาร้าหม่ำนะครับร้านนี้
ปลาร้าแม่คูณนะครับ แล้วก็
พริกสด
นี่นะครับภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษ
พริกกี่เม็ดวะ
ฮะ
เขียนอ๋อพริกภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
ชิลลี่
อ่า
น่า แล้วถ้าเป็น
เอ้ยไม่ใช่ชิลลี่ เอ้ยก็ชิลลี่แหละ
ถ้าเป็นมะเขือเทศ
อันนี้แล้ว เมื่อเรียน
tomato
เป็นมะนาว
lime
อี
เฮ้ย
ซัก
โอ้โหเป็นกิโลไหม
เอาลึกไปลึกไป
ลึกไป
อ่ะกระเทียมกระเทียมเอานี่นี่นี่
โอ้
กริว
ฮะ
ฮะ
กริว
กริวนะมัน
ฮะ
ย่างครับ
มันออกเสียงคล้ายๆกันครับ
มันพูดว่า
กริว
ไม่ครับไม่ไม่ใช่กริวครั่บ
ไม่ใช
มันคืออะไร
กาลิก
เออว่ะเออกริว
มึงมากิวอะไรเนี่ย
นี่
ลืม
นี่
เออเฮ้ยนี่ไงตรงตัวเลยเนี่ย
อันนี้
อืม
ซอส fish fish sauce
อ่า
เออ
อันนี้อ่ะเช่นอันนี้
papaya
อีอย่าเอามาวิอย่างนั้นว่า
เฮ้ย เช่นอันนี้
ครบ
เฮ้ย
แม่งเอ้ยกูล้างมือแล้วนะกูล้างมือแล้วนะกูทำอ่ะ
เฮ้ย อันนี้อะไรครับ
อุ้ย ออมเล็ตนะครับ
เฮ้ยเป็นไฟอ๋อคิดว่าเป็นไฟ
รอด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  ออมเล็ตออมเล็ต
เป็นไฟเหี้ย ผมน้ำมันหน่อยครับจะดีแล้วครับจะได้อยู่เหมือน
ไปไปซื้อลูกชิ้นดิลูกชิ้น
ขับไปสิดิ
วายุไปไหนเนี่ย
ลูกชิ้นไก่ๆนึงแล้วร้านปะนี้เนาะอร่อย
วายุไปไหน
อ๋อหมายสิบบาทเลยด้วย
วายุ อ่ะเอาตาม
แปดสิบบาทเลยวะ
กินกี่เม็ดเนี่ยไม่มีกินเผ็ด
ฮะ
ไปดิไปอีไปซื้อลูกชิ้นไป
ไม่มือเลย
ตังมา
มามาร่วมตังกันมา
สับทำไม
เขาโอนโอนมีโอนใครมีเงินสด ใครจีโอนล่ะมีโอน
มีแต่โอนครับตอนนี้
เดี๋ยวตัดไปตอนไปซื้อลูกชิ้นดีกว่า
ไป
เออเลย เรียวๆเงี้ยแหละ เนี่ยครับเราจะไปไหนครับ
ซื้อลูกชิ้นแล้วก็ พี อาร์ ครับเอ้ย
รอยจีไอจีไปเนี่ย ไปเร็ว
โอ้เจเปียกครับพี่เจเปียกครับพี่เจเปียก
ๆเร็วๆครับเร็วๆครับ
มาเปียครับ
อ่ะ
นั่นไหน รถของควายเหี้ย
เดี๋ยวเราจะไปสั่งลูกชิ้นไว้นะครับ
นี่นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะไปซื้อ พี อาร์ ก่อนนะครับ
กูถ่ายไปตั้งนี้แหละ กูมีตัดเลย เนี่ยครับเราเราเราถึงร้านแล้วนะครับ เนี่ยครับเรามาซื้อ ลูกชิ้นนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
กินครับลูกชิ้นครับ
<laughs> เนี่ยครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณลูกค้า
เนี่ยครับมี อะไรนะ
ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกนะครับ
เอาอะไรได้ครับเอาอะไรได้รีบเลย
แล้วก็มี
โอ้ยแม่
เนี่ยครับเอาอะไรล่ะ
เอาไปยิ้มให้เราเอาอีกหมายนึงเอาเดี๋ยว
เอาระเบิดเนาะเอาระเบิด
โอเคแค่นี้เด้อ
เออเฮ้ยอันนี้กี่บาท
สี่สิบ
เราออกสามสิบ
เออ อ่ายิบเพิ่มเลยเออยิบเอายิบเพิ่มสี่สองไม้พอ
เดี๋ยวสองไม้แหละ
เออสองไม้
เอาอะไรล่ะปลาระเบิดเนาะกินได้เยอะดี
เออแล้วก็
แล้วก็
อีกไม้นึง
ไม้นึงกับหมู ชิ้นไม้ละสิบใช่ไหม
Yes
แล้วอันนี้ล่ะ
สามอันยี่สิบดีละกี้ มาละเจ็ด
อืม
แค่นี้ครับเอานี่ครับเดี๋ยวมาจ่ายเลยครับ
ครับ
ครับ
ไม่เส้นครับไม่เส้นครับรอบนี้
เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอไป
ไป เซเว่นก่อนไปเซเว่นก่อน
เซเว่นนะครับ อือ <laughs> ลงเนี่ย
ไม่ลงเลย
โอ้
แยกนะครับ
ครับเรากำลังจะไปเซเว่นนะครับ มึงไม่จอดนะ ไอ้เหี้ยเอง
ไม่ง่าย
แต่เขาออกจาก
ไม่
เฮ้ยไปหนึ่ง
เอาไม่ซื้อไม่เอา
สามนาทีเลยว่ะ
เจพี่เจขยับรถพี่เจ อันนี้ครับขยับไป
เนี่ยครับ
ขยับขยับไปต่อ
อิวมากล่องไหนวะเย้ มืออาชีพมืออาชีพ นี่นะครับเรา ประมาณนี้นะครับ
ส่งเบอร์นะส่งเบอร์นะ
เฮ้ยเออ
เออพี่ตันพี่ตันครูครูครับครู
ไอ้ต้องเบื่อ เฮ้ยเนี่ยครูเคมี
เจอครูเคมี
เนี่ยเราเจอครูเคมีนะครับ เจอครู เฮ้ยบิ๊กแบ็กนะครับ <coughs> ของใครปะไอวินเหรอ
ของเองเนี่ยรวมหลังอันนี้ แล้วก็เลยพอแล้ว
ซื้ออะไรอีกเหลืออะไร มันเอาบิ๊กแบ็กกันอ๋อลูกชิ้น
ลูกชิ้น หกสิบก็อันนี้ออกมือออกแค่ยี่สิบพอลูกชิ้น
อืม
เออ
โอเคซื้อสองอย่างพอ
ลูกชิ้นสี่สิบแล้วก็น้ำแข็งสิบบาทสิบบาท
โอเค
พอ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 จะจ่ายเงินแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องปิดกล้องกันนะครับ อย่าเพิ่งเอาละ
ชำระเงินมาเครื่องหนึ่งเลยจ้า
เนี่ย let's go
ไปเอาลูกชิ้นครับ
ใช่ครับเออนี่เรา โอ้มาครับ
นี่ครับ
เอาไอ้ พี่กันพี่กัน อะไร ฮะ
คือมันจอดอ่ะ
เชี่ยไอ้
ไม่มีใครขโมยหรอกจ้า เอากุญแจไว้ก็นี่ก็ไม่หายหรอก
โอ้
มาขยับมาอีก
เสร็จยังครับ
สั่งน้ำแข็งก่อนสั่งน้ำแข็งก่อน
ฮะ
น้ำแข็ง
โอ้ ทำไง
มึงของมึงอีก
เออ
เอามาอย่างล่ะ
ไอ้เจ๊ส่งอะไรเจ๊จะนับจะเอากระตัง คือกล่อง ลองตกนะ โอ้ นี่ครับ
เลยแบงค์เขียวเลยแบงค์เขียว
เออ
ตัวไหนวะ
ทอนสิบบาท
ครับผม
อะไร
อะไร เอาหาซิมา
ห้าสิบดีกว่า ห้าสิบหกสิบ
อ้าวห้าสิบหรือหกสิบนับใหม่ดู
สิบ
หาสิบ ของกูอ่ะ เอาสิบบาท ใช่ไหม
ทำอะไรครับ ซื้อไปทำไม
ถึงว่าจาน
หกหกใบหกใบถูกเนาะ ใบโอเค
ไปครับกลับบ้านกัน
กล่องอยู่ตรงไหน
ต้องรอเดี๋ยวเมื่อกี้ ถึงแล้ว
เฮ้ยส้มตำอร่อยเปล่า
เฮ้ยเข้มอย่างเดียวเลย
ขาน้ำตาลป่ะอยากน้ำตาลไง
อ่ะ ใส่
เอาเยอะขาดได้ขาดอร่อย
ดูมันดูมันใส่ใส่ไปเมตรรอบแรกเอาหมดออกนะหลังๆแม่งโกยเลยแหละ
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
ขาดขาดอร่อย
มึงใส่รสดีเยอะไป
ไม่ใช่อันนี้เพิ่งใส่
ขาดอร่อยมีจาน
ผงชูรสเด้
อืม
อุ้ย
ช่างมันเถอะ
มึงชูรสเค็มนี่
เนี่ยเอ๊ะอยากได้น้ำตาลแบบเม็ดๆน่ะ
เดี๋ยวเราเอาให้
แบบนิดจังนิด
ใส่จนน้ำตาลปี๊บเป็นครึ่งอันน่ะ
เอาเรามะละกอมึงอ่ะ
เมื่อละยัง
มีแต่แอนนี่ค่ะใส่ไปน่ะ
เนี่ย
ตอนแรกขูขูดนะหลังๆไม่เอาแล้ว
ไอ้เจี๊ยบนี่มีแสงมึงยังไหนมาเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มแป๊บไหน
ไหนมาเนี่ย
นี่มันไม่หวานมันไม่มีน้ำตาลเลย
เป็นไงครับเป็นไง
ชิมไหม
เฮ้ย เริ่มหวานไปปลายวะ
เป็นไงครับเชฟ
เฮ้ย
เริ่มหวานไปปลาย
คุณคิดว่าไงกับสิ่งที่คุณทำ
เนี่ยเขาชิม
เริ่มหวานไปปลายวะ
นี่มันก็ไม่เท่าไรป่ะ
ตำมะละกอหาแล้วโคตรเละเลยครับ
แต่ว่า แต่ก็ยังเค็มอยู่
ใส่น้ำตาลกับมันไม่มีน้ำตาลนั่นนะ
พอละมึงใส่น้ำปลายัง
อู้เค็มอยู่แล้วตอนแรกไอ้เหี้ยไม่มาใส่น้ำปลาไม่ได้
อืม เค็มแบบเค็มอ่ะ
ต้องใส่น้ำตาลมันไม่ดูน้ำตาลมันไม่หวานเลยอ่ะ
มึงแค่เค็มรสสุดท้ายไงมึงไม่เห็นรสแรก
ไม่
เนี่ย
ปีเลยอ่ะ
พอแล้วมันเละแล้วมึงใส่ปลาร้าเยอะเกินไปแล้ว
นี่
ทำไมอะ
มันเละ
อันนี้เขาเรียกตำมั่วครับไม่เคยกิน
ตำไปเถอะกินได้กันเลย
ให้กูพูดไหม
อืม
กูทำอร่อยกว่านี้แล้ว
โอ้โห
โอ้ยมึงเดี๋ยวอะไรก็เรื่องอาหารเนี่ยอย่าให้กูพูดถึงน้ำจิ้มนะไอ้เหี้ย
เออ
มันไม่ทำ
นี่นี่นี่กินตอนนี้รออะไรนี่อันนี้คือกูปั่นไปแล้วนะ
แล้วนี่มึงขูดแอนออกยังไง
พูดแล้ว
กูแล้วบางอันนี่อันรอบสุดท้ายแม่งปั๊บเลยอ่ะโอ้โห
ที่กลางพูด
ใครดูอยู่วะ มึงอะไรตัวยังไง
เสาแป้งเสาแป้ง
ก็ดีขึ้นอ่ะ มี
แต่ชูรสไง
อืมดีขึ้น
กับมันชูรส
ถ่ายต่อเลย
โอ้ย
ครับ
อันขอบขอบนี่เค็ม
น้ำตาลเนาะ
ขูด
น้ำตาล
ขูดขอบขอบได้เหรอเค็มไหมฮะ
น้ำตาลอย่างเดียวพอจบเลยตอนนี้
ไม่ค่อยเผ็ดว่ะ
น้ำตาลอย่างเดียวคือจบเลย
เอาใส่พริกไหมขอให้สัก
พอแล้วพอแล้ว
สี่เม็ดหรือเปล่า
ขาดอะไร
น้ำตาลมัน
อ่าลอย
ขาดอย่างเดียว <laughs> ขาดอร่อย
ยาว
เฮ้ยอุ้ยเยอะเกิน
มันขาดหวานไง
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ที่มึงใส่มา
ใส่แค่นี้ก่อน
แล้วค่อยเพิ่มปริมาณ
เออ
โอเคแล้วก็
อ่านหวานนี่อ่านหวาน
วางลงวัดอะไรอะไรตอนความตอนแรกมึงไม่เห็นนะบ๊อบ แล้วก็โกย
มึงใส่ผงอร่อยยัง
ใส่ไปแล้วมันเลย รสชาติมันยังไม่เท่าที่กูกินตอนแรก
อืม เนี่ย
ไม่งั้นใครวินเก็บอะไรสดไปมึงต้องลองกันดู
ชิม
เฮ้ย
ยังไม่ทันขุกอะไรแต่เขาทีเขาทางเลย
ไม่รู้ป่ะมึงกูทำนี่หลัง
ไอ้น้ำชิมดิ
เอาหวานดีไหม
พอแล้วกว่า
ส้มตำเค็ม
พอแล้วดีกว่าป่ะขี้คานอะไรละ ฮะ
ไม่ค่อยเค็มหรอก
ค่ะ
มามา
เค็มหรอก
เพิ่มหวานหรือเปล่าเพิ่มอะไรอีกอันนี้ทำทำตามใจ
ไม่ค่อยเค็ม
ไม่เค็มหรอก
เดี๋ยวเพิ่มหวานหรือเปล่าพอ
พอแล้วพอแล้ว
ทำนี้เนี่ย
อืม
ได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็กินกินอยู่ดีนะ
นี่นี่มึงลืมใส่นี่ แว็กนี่แคว
ครับเดี๋ยวเราไปจัดจาน
โอ้ยตัวอะไรนักหนาเนี่ยไข่เจียวกินไปนี่สุดยอดเลยแต่ละ
พอได้อยู่หรอกไม่ได้แย่มาก
อืม
ส้มตำนี้อุดมไปด้วยสิ่งที่ตกอยู่บนเสียครับ น้ำตาลปี๊บเอ้ยน้ำตาลโตนดแบบมีมดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจัดจานนะครับ
เอมีจาน
เดี๋ยวไปดูตอนจัดจานนะครับ
จานใส่ตำตำ
พูดยังไงเฮ้ยเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่นะครับอืม
พอได้
ชิมชิมเออเดี๋ยวส้มตำครับส้มตำ
อืม พี่รออะไรล่ะพี่เต้
เซลฟี่เซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อน
เออเซลฟี่อย่างเดียวเลยนะครับ
นะครับเจ้าภาพเจ้าภาพขอบคุณหลายๆ
ครับผม
โอ
ครับอันนี้คนค้นทำส้มตำนี่
เนี่ยไม่ชอบกินแบบเนี้ย
บักว่ะ
แต่มันลงหลอดน้องเลย
เออ จำที่กูลงวิดีโอไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้
เปิดอะไรปะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูในห้องช่องกู
อ่าเดี๋ยวกินกันนะครับ
ชิมมัน